สวัสดีครับสันต์ บุตรนครพาเลาะวันนี้อยู่ร้านนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับลาบยโสเงินล้านวันนี้เปิดนะครับผม กินกันได้นะครับผม ไลค์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส้มตำนะครับเนื้อนะครับ เชิญนะครับผม รายการอาหารครับผม เชิญมาแวะชิมกันได้นะครับผม ไฟแดงคลอง7ธัญบุรีนะครับถนนรังสิตนครนายกนะครับ ตามนะครับผม ทอด ร้านนะครับ ฝากร้าน ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับผม ร้านเปิดนะครับผม แหนมก็มีนะครับแหนม ก็มีนะครับข้าวเหนียวร้อนๆกำลังนึ่งนะครับผม ร้านเปิดนะครับผมลาบยโสธรเงินล้านนะครับ โอเคนะครับผม ไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณมากครับ